มื้อนี้มายามอ้าย ยามพี่ชายไง อยู่บ้านกินข้าวแซ่บบ่
มันก็แล้วแต่
จำได้บ่ผู้ใดนี่
บ่
บ่ ไม่คือว่าจำน้องเจ้าของบ่ได้พี่ หืม
มึงมันผู้ใดนั่นน่ะ บัก
แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นบักชายผู้ใดอ่ะได้ มื้อนี้มีน้องมีนุ่งจักคน
มี ครบแล้ว
ครบจักคนล่ะ
สี่
ตี มีน้องชายจักคนน้องชาย
น้องชาย มีแต่มึงผู้เดียว กับเอาบุญ
ตี สิมาเป็นช่วง มาเป็นช่วง อายุหลายปานใดแล้วปีนี้
เดี๋ยวนี้
เออ
มันถึงพ่อร้อยแล้ว
บ่ทันพอร้อย บ่ทันพอร้อย อยู่นี่แขวบ่ทันเกิดเป็นบ่บ่ทันเกิดบ่แขว อ๋อ เล่าแขวบ่ทันเกิดพี่น้อง <laughs> นี่มาเล่นน้ำพี่ชายไงเจ้าบันหัน มื้อนี้ กินข้าวหยังล่ะเพิ่นได้หยังสู้กิน ลูกเต้าหยังสู้กินนั่น
นี่แล้ว อัน แข็ง
คือเฮ็ดเหียหลายแต่เขาจังเขาคือเหียหลายแต่
มันเหียหลาย มันเหียแตะเก่าสิ
โอ้มันเหียแตะเก่า เหียแตะเก่า ซุมื้อเสียวันไปหยังซุมื้อไปหยังยามเว้นไปหยังยามเว้น
บ่ได้
บ่ได้ไปหยังเลย คิดฮอดน้องบ่คิดฮอดน้องเจ้าของอยู่คนบ่ ในใจ
อ๋อ ยามเคยก็เคยอยู่ ก็น้องเนาะ
ยาม คันยามส่วนมากก็ยามบ่คิดหลายกว่าแม่นบ่
เออ
อ๋อยามบ่คิดหลายกว่า มักสาวบ่ซุมื้อนี่
มัก
มัก เห็นผู้สาวคนหนึ่ง งามงาม
ผู้ใด
สาวบุญ
โอ้
เออ <laughs> มื้อนี้ผ่านมาก็เลยมา หาอ้ายขึ้นฮอด ขึ้นฮอดอ้าย โดนบ่ได้มา มีแต่ขี่รถผ่านไปพุ่นคุ้มทะโลพุ่น วันนี้ก็เลยมาพี่ มาจากไปธุระ ก็เลยแวะ แต่ว่าโอ้ยน้องคือบ่มาบ่แม่นได้มาอยู่หาอ้ายอยู่ เพราะน้องเป็นคน จังไดบุ ไปตัวทีบ
ยามมีงาน พ่อไป
อัน น้องไม่ได้สงน้ำเด้รัฐบาลบ่ให้หดน้ำกัน
เอาบิ๊กกระจุไปแล้วบิ๊ก
แป้งเขาก็บ่ให้ท่า
อืม
มามันเขาบ่ให้ท่าแป้งกันบ่ให้สงน้ำกันเล่นน้ำ เขาย่านเป็นโรคเป็นไข้
อืม
น้องก็เลยบ่ได้สงน้ำอ้ายพี่ก็ว่าคือทอดคือทอดพี่ชาย
อืม
ก็มา อ้าย ไปได้มาได้บ่ย่างได้บ่ไปไกลได้บ่
ได้ คล่อง
คล่องหลายแม่นบ่
อืม
สามารถหลายเนาะคนไหม
สิไปใส่
ไปได้หมด
ได้ไหม
<coughs> อันจำได้ดีคือเขาว่าสมอง
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้ใบหูคือย่านดีแต่ว่าเสียพระพุทธเจ้าตัวนี้แม่นบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งหูเราเด้อ หูเรา ย่านเนี่ยทั้งสองข้าง กินหลายๆเขาจะได้มีแฮงมีแห้งอยู่น้ำนองน้ำนุงน้ำลูกน้ำหลาน แซ่บบ่ยังเขาแซ่บคักบ่
บ่
บ่ห้วย
หาแสบหาบ่ธรรมดา
เป็นหยังขาคือเป้าหลายแต่นั่นน่ะ
มันบาด
แม่น ขั้นบาดเป้าโลดเนาะ ขั้นบ่บาดบ่เป้า
เอาอีกว่าเขา
เอาอย่าบ่กินข้าวอย่าบ่ถอดสีเราจะให้
บ่
บ่ มันโอเคกินหลายๆ
ช่วงวันหนึ่งหันกินยังไม่ได้ว่าอยากตลาดว่า
เอากินบ่ได้อยากลาบงัว
เดี๋ยวนี้เปิดรับว่าแล้ว
อยากบ่ลาบงัว
บ่
มันบ่ย่อยกินแล้วมันบ่ย่อย แม่นบ่
บางหันเขา ซื้อให้กินไม่ คู่มือ อะไร เบียร์
แม่นแล้วบ่ผู้เบิดกินเนาะ
เออ
น้องสาวมายามเดียวบ่น้องสาว
เขารู้
แม่น
เอ้า
มาบ่
แม่พ่อ10 มือ
ถือว่าจำได้มาแน่เลยเนาะ ขั้นถามถึงเราก็จำได้ อายุได้80เท่าใดแล้วอายุ
อะไรเนาะ
84ไป
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว84
อืม
โอ้ยสร้างแล้ว84แขวบ่ทันเกิดดอก เนาะ
อืม
ถ้ามันเกิดแล้วก่อน
ยงจง ยงไป
บัดนี้ซื้อวางไหนบอกพี่น้องบ้างนะถ้าเพิ่นลูกหลานก็ น้องนุ่งก็ลืมซื้ออ้ายซื้อพี่ซื้อวางไหน
ใช่อ่ะ
เออซื้อวางไหนนามสกุลวางไหนบอกเพิ่นเน้นตัว
อ้าวก็บนสิ
โอ้วงศิษย์ ลืมสันเด้ อันนี้ก็พอไส้วงศิษย์เด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องบ้านหัน เราอยู่บ้านหันอยู่ไส้ ปะไทยก็ลาดนี่แหละพอไส้อยู่ หมู่ใดหมู่ใดนี่บ้านเฮาหมู่ใดนี่
มันหนึ่งแล้ว
ว้ายหมู่หนึ่งในบนหมู่เก่าอยู่พอ
อืม
อยู่หมู่หนึ่ง อยู่หมู่หนึ่งคือเก่าอยู่เนาะ
อืม
เงียบอยู่รอวัดคือเก่าติ
<laughs> บ่
<laughs> น้องถามอยู่ได้อ้ายถามให้มีความสุข แม่นบ่
อืม
โดนๆมาถามหาอ้ายพี่ก็ถามให้อ้ายพี่มีความสุขบ่แม่นว่า รอถามอ้ายรอเรียน
ตะกี้บ้านอยู่รอวัดแต่
บ่นว่ามารอเรียนพี่ชายเด้ คิดฮอดก็มาถามให้อ้ายได้โอ้ น้องก็มาเรียนนำได้หัวตัวนี่หาได้ว่าแม่นบ่กัน
แม่
จะกินของว่าเป็นพันยัง
บ่ไปกินอยู่บ้าน เรียนรถท่าเดียว ก็ว่ามาแวะมาก็ว่าคิดฮอด ได้อะได้เป็นพอแต่จำมือเก่าว่าซุมื้อนี่
ล่างออกแล้ว
ผู้ใดเปลี่ยนแทน
อย่าไปเล่นมันสกปรก
ตัวนวลติ
อืม
อ๋อตัวนวลถ้ายกนวลเป็นแทน เอาจังซั่นละอ้ายบัดนี้น้องนุ่งก็จะได้กลับบ้านกลับซองไปเฮียนหางัวกินข้าวกินน้ำ
อืม
ไอ้พี่ มีความสุขหลายๆเด้อ
อืม
<coughs> อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
อืม
คันฝันได้เลขดีบอกน้องให้เด้อตัวใดมันดีฝันได้เลขบ่ฝันเดียวบ่
บ่
โอ้ยบ่ฝันเลยมั้ง ฝันนะเปียง ไอ้อ้ายไว้อ้ายพี่โชคดี